ค่ะ Yui in Lund นะคะ วันนี้มาเก็บเห็ด ตั้งใจมาเอาคันยุหันแต่เจอ Svart trumpet ใช่ไหม นี่ให้ดู มันจะเป็นดอกสีดำๆแบบนี้ พี่เป็นทรัมเป็ตเหมือนแตร เห็นไหม อันนี้มันออกจะสีเทาๆ ตรงนี้มันจะเป็นสีดำ อันนี้คือต้นของมัน Svart trumpet ตอนนี้ก็ต้นเดือนสิงหาวันที่สองสิงหา
วันที่สอง
เต็มเลย โอ้ยพี่เขามีความสุขร่าเริงมากเลย เก็บเก็บยุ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 บเขาบอกว่าโลละห้าร้อย
อืม
Svart trumpet เอาหมดเลยใช่ไหม
เอาหมด อืม
นี่ได้เต็มจะเต็มตะกร้า
โลละห้าร้อย
พี่เจ็บได้ดูดีๆสิเนี่ยยังเหลือตั้งเยอะ พี่เก็บไม่เป็นหน้ามันนะ พี่ก็บอกปีนี้มันขึ้นเร็วเพราะปกติมันขึ้นเดือนกันยา นี่คือผลงานเก็บแป๊บเดียว Svart trumpet ไม่ได้มีรูปให้ดูเลยตรงที่มันเป็นตออยู่ไงเพราะพี่เขาสาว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 แบบว่าเร็วมากเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ดูนะคะว่า เป็นยังไงก็เป็นเห็ดที่กินอร่อย แล้วก็หาได้ไม่ง่ายเหมือนกัน พี่ก็เก็บตรงนี้ทุกปี โอเคเดี๋ยวไปต่อไม่ได้คันยุหันจะได้เห็ดอื่น อันนี้เราก็แบ่ง เอ่อ Svart trumpet นะคะ ออกมาให้ดูก็คือเป็นเหมือนแตรสีดำ ออกมาให้ดูส่วนหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะของเขา โอเคด้านบน ตรงนี้ขามันก็จะออกเทาๆ น้ำตาลมีน้ำตาลน้ำตาลดำๆอะค่ะ น้ำตาลดำๆ แล้วก็ถ้าฉีกออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ข้างใน อันนี้ก็ได้มาประมาณสองลิตรกว่าค่ะ อันนี้เราส่วนหนึ่งที่เราแบ่งออกมาเพื่อให้ได้ดูกันนะคะ แล้วก็อันนี้คือในถุงที่ได้ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านแล้วนะคะ เราก็จะพามาทำความรู้จักกับเห็ดตัวนี้ให้มากขึ้นนะคะ สำหรับ Svart trumpetsvamp ก็ตอนที่ไปเจอในป่าเราก็รีบกันมากเนาะ แล้วก็รีบเก็บมาก แล้วก็กลัวคนอื่นจะมาเห็นด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งตอนนั้นคนก็เต็มป่า ก็เลย รีบๆอะค่ะ เลยไม่ได้แทรกสาระเท่าไหร่ สำหรับตอนนี้นะคะ คนก็เต็มป่าเลยค่ะ เพราะว่าเห็ดเยอะ แล้วก็คนเก็บเห็ดก็เยอะมากขึ้นมากขึ้นทุกปีนะคะ บางทีรถเข้าไป สามสี่ คันเลย แล้วก็ บางทีเห็ดก็ออกแทบไม่ทันนะคะ ก็สำหรับ Svart trumpetsvamp นะคะ แปลตรงตัว ก็คือเป็นเห็ดแตรสีดำนะคะ มันรูปมันจะเหมือนแตร หรือทรัมเป็ตอะค่ะ เครื่องดนตรี แล้วมันก็จะมีสีดำ ก็ที่สวีเดนอันนี้จะเป็นเห็ดที่กินอร่อย ห้าดาวเลยทีเดียวนะคะ เป็นเห็ดกินอร่อยห้าดาวของสวีเดนเขาหายากแล้วราคาแพง ราคาต่อกิโลแพงมากๆ ก็ที่เขาคุยกันก็ราคาประมาณกิโลละห้าร้อยโครนนะคะ สำหรับคันตาเลนไอ้สีเหลือง มันก็จะอยู่ในช่วง กิโลร้อยเจ็ดสิบหรือสองร้อยอะไรประมาณนี้นะคะ อันเนี้ยจะแพงสุดแล้วก็หายากมากด้วย เป็นเห็ดที่หายากแล้วก็กินอร่อย อันนี้ก็มีทั้งดอกเล็กและดอกใหญ่นะคะ แล้วก็ทั้งดอกที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูลักษณะของเห็ดตัวนี้กันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ตามชื่อเลยค่ะ Black trumpet ก็คือ ที่เรียกชื่อนี้เพราะว่าสีเขาดำ แล้วก็ตัวเห็ดของเขานะคะ เหมือนกับทรัมเป็ตอะค่ะ หรือแตร แล้วก็เขาจะออกสีดำๆ อืม ที่หมวกเห็ด คำว่าหมวกเห็ดคือส่วนด้านบนของเขานะคะ ตรงนี้ส่วนด้านบนของดอกเห็ด เขาบอกว่า ส่วนภายในแตรนะคะ จะมีเกล็ดเล็กๆ เห็นไหม อันนี้ เหมือนเป็น ขุย อะไรเล็กๆ อยู่ที่ส่วนข้างในแตรของเห็ด อืม อันรูปนี้อาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ในอินเทอร์เน็ตนะคะ รูปอันนั้นจะชัดกว่าสำหรับขุยๆที่อยู่ที่ ส่วนด้านในแตรของเห็ดนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะที่เราโชว์ในวิดีโอเขาก็บอกว่า ถ้าชุ่มๆ เราจะเห็นว่ามันเป็นสีดำ แต่ถ้ามันแห้ง ก็จะออกสีน้ำตาลเทา เห็นไหม ทางด้านขวามือจะออกดำมากกว่า ทางด้านซ้ายมือมันจะออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลเทาๆ แล้วก็ส่วนในส่วนตรงนี้เขาบอกว่ามีเส้นผ่านศูนย์กลางได้ตั้งแต่ สี่เซนถึงแปดเซนค่ะ แล้วสีของเขาก็จะหลากหลายมากค่ะ ขึ้นไปตามสภาพอากาศว่าจะเป็นยังไงนะคะ อาจจะมีตั้งแต่สีเทา สีเทาเข้มไปจนถึง ถึงดำนะคะ ต่อไปมาดูลักษณะใต้หมวกเห็ด คำว่าใต้หมวกเห็ดก็คือส่วนตรงนี้ ส่วนตรงใต้โค้งๆตรงนี้นะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นหยักๆค่ะ แล้วก็มีสีเทาจนถึงเทาอมน้ำเงิน มันจะหยักๆเห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็นคลื่นๆเนี่ยค่ะ มันจะไม่เรียบ อ่า เดี๋ยวให้ดูอันนี้ ลักษณะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มันจะเป็นหยักๆนะคะ แล้วก็ที่ขาเห็ดมันจะเป็นรูกลวงค่ะ นี่ค่ะ มันจะกลวงลงไปเลยตั้งแต่ตรงนี้จนถึงโคลน จะเอาให้ดูอันนี้อย่างเช่นอันนี้ที่มันฉีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันจะกลวงลงไปเลย มันจะเป็นแบบ แบบนี้ข้างในมัน อืม ก็จะเป็นมันก็จะกลวงเหมือนทำเพลตหรือแตรนะคะ แล้วส่วนเขาบอกว่าที่ขาของมันส่วนล่างสุดมันจะเป็นสีดำ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้จะ ดอกนี้จะชัด ก็คือมันจะไล่สีสีมา แล้วตรงนี้มันจะเข้มกว่า แล้วก็อันไหนอีกอันนี้เหมือนกัน ตรงสีตรงนี้มันจะอ่อนกว่า แล้วตรงนี้มันจะเข้มออกดำๆ ขาเห็ดตรงนี้เขาบอกว่าก็สูงได้ตั้งแต่ ห้าถึงเก้า เซนติเมตรนะคะ ก็เป็น อันนี้ก็เป็นลักษณะของเขานะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนทำเป็ดหรือ เป็นแตรนะคะ เป็นกรวยอย่างนี้ อืม แล้วก็ หมวกเห็ดก็จะมีด้านบนของเห็ดหรือภายในแตรก็จะมีสีหลากหลายไปขึ้นอยู่กับสภาพอากาศตั้งแต่สีน้ำตาลเทาไปจนถึงสีดำเข้มนะคะ แล้วก็ตรงส่วนตรงนี้ใต้ใต้หมวกเห็ดเขาเรียกใต้หมวกเห็ดมันก็จะเป็น คลื่นๆหยักๆแบบนี้ ไม่เรียบนะคะ ขาเห็ด ก็จะเป็นแล้วแต่ค่ะว่าเขาจะ ในสภาพอากาศที่ ชุ่มหรือแห้งนะคะ แต่ว่าส่วนที่ติดกับดินตรงนี้มันก็จะเป็นสีดำสีเข้มๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เราเก็บได้จากเมื่อวานนี้กันนะคะ ที่ไปกับพี่เขานะคะ ในถาดสีขาวที่เราเห็นนะคะ อันนั้นเรายังไม่ได้ตัดขานะคะ ส่วนในถาดสีแดงก็คือตัดขาไว้แล้ว แล้วก็ผึ่งไว้ค่ะ ผึ่งไว้ก่อนหรือว่าจะนำไปทำกินเลยก็ได้นะคะ หรือจะตากแห้งไปเลยก็ได้ จากที่พี่เขาบอกก็คือส่วนใหญ่พี่เขาจะเก็บได้ในช่วงเดือน กันยานะคะ ในส่วนทางตอนใต้ของสวีเดน ปีนี้ก็มาเร็วมากค่ะ เราเก็บกันได้ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหานะคะ วันที่สองสิงหาค่ะ แล้วก็ Svart trumpetsvamp หรือ black trumpet นี้นะคะ ก็จะขึ้นอยู่ในป่าที่มีต้นฮัสเซลและต้นโอ๊กค่ะ บางทีก็จะขึ้นออยู่ในป่าสนเหมือนกันนะคะ บางทีก็อาจจะไปเจอในป่าสนด้วยเหมือนกัน ก็ลองไปตามหาดูค่ะ เห็ดอันนี้จะหายากแล้วก็ผู้คนก็จะพยายามตามหานะคะ เพราะว่าอร่อยมาก คนสวีเดนชอบกันค่ะ โอเค เดี๋ยวจะให้พี่เขาสาธิตวิธีการทำความสะอาดเห็ดอันนี้นะคะ เขาก็จะตัดขาออก พี่ยกขึ้นมาสูงๆนิดนึงมันจะได้เห็น แล้วก็แหวกตรงกลางแบบนี้เพื่อเอาขยะออกเหรอ
อืม ไปไหนไม่ต้องล้าง
ก็ตัด ก็ตามตำราเขาบอกว่าส่วนเนี้ย ส่วนล่างสุดของเห็ดอ่ะมันจะไม่อร่อยอยู่แล้ว ก็ตัดทิ้งไป การทำความสะอาดคล้ายๆอันนี้เลย คล้ายๆอะไรนะ ทรัตกันตะเลน ที่มันต้องแหวกดูตรงกลางด้วย เพราะมันจะมีเศษอะไรติดอยู่ ต้องตัดสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม โคนมันไม่เอา แต่จริงเข้าไปเขาจะเอากรรไกรไป ถ้าเราเอากรรไกรไปเราจะตัดแต่แค่ตรงนี้มัน
อ๋อคนสวีเดนก็จนไกลตัดมา
อืม
อือฮะ
ให้เราไม่มีอะไรไป เราก็เลยล่อหมดเลย
มันมีแต่มีดไปสิ มันตัดไม่ถนัดหรอก
อืม เนี่ย ผัดได้เลยเนี่ยอร่อยกรอบ
พี่ไปทำอะไรกินมั่ง
ผัดใส่เสมอ ใส่ผักซีเหลี่ยม ใส่เกลือพริกไทย จบแค่นี้อร่อยสุดยอด
แล้วเคยเอาไปเคยไปทำอย่างอื่นกินปะ
กิโลละห้าร้อย ทำแช่น้ำไม่มีแต่ส่วนใหญ่จะมีเอามาผัด ผัดเวลากินเจ เรากินเห็ดได้ ไม่มีเนื้อ เห็ดสามอย่างรวมกัน ก็เป็นยาไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
เห็ดจริงไม่ใช่เห็ดปลอม
แล้วเคยตากไว้ไหม
ตากแห้ง
คนสวีเดนก็ว่าเขาชอบนิยมไปตากแห้งจะได้เก็บไว้กินนาน
แต่ ตากแห้งไม่เก็บไว้กินนานๆ ตากต้องเหลือนิดเดียว
ๆ แล้วเวลามาทำกินน่ะ
มาแช่น้ำ
แช่น้ำนานไหม
แช่น้ำ แช่จนมันนิ่ม
แล้วก็มาทำกินแล้วก็บีบน้ำออกแล้วก็มาทำกิน
มันทำกิน บีบน้ำออก
อ่ะเดี๋ยวเราจะบอกถึงเรื่องสถานที่เกิดเห็ดว่ามันเห็ดนี้ก็นะคะพบได้ทางตอนกลางและตอนใต้ของสวีเดน แล้วมันก็ชอบอยู่ในป่าที่มีต้นฮัสเซลกับต้นโอ๊กซะมากกว่านะคะ แต่บางทีบางครั้งอาจจะไปเจอในป่าที่เป็นป่าสน แต่วันนั้นที่เราไปเจอสงสัยมันจะมีต้นฮัสเซลกับต้นโอ๊กอะเรามันไม่ใช่ป่าสนเนาะ มันเป็นป่าที่เป็นใบไม้ แล้วก็เขาบอกว่าจะเจอเห็ดนี้ได้ตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึงเดือนพฤศจิกา วันนั้นพี่บอกส่วนใหญ่ป่านั้นพี่เจอตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
มันจะออกเดือนกันยาเนอะ
มันจะเจอส่วนมากที่เดือนกันยา แสดงว่าปีนี้มันออกเร็ว
อืมออกเร็ว
เพราะเราไปมาวันที่สองสิงหา ก็พอเห็นขึ้นมาแล้วพี่เขาเก็บมาเลย แบบว่าไม่รอช้าเก็บมาเลย เพราะว่าพี่เขาบอกว่ามันขึ้นครั้งเดียว แล้วก็ไม่ขึ้นอีกเลยเหรอ
อืมปีหน้าขึ้นใหม่
ปีละครั้ง
อืม
โอ้โห อันนี้มันก็เริ่มแห้งแล้วแหละ มันก็จะสีมันก็จะซีดลง ก็สำหรับการไปทำกินพี่เขาก็บอกแล้วนะคะ ก็ผัดเนย คนสวีเดนเขาก็เอาไปผัดเนยเนาะ ไปทำซอส คล้ายๆซอสกันตะเลน แล้วในตามตำราเขาบอกว่าเห็ดชนิดนี้เอาไปทำอาหารกินได้หลากหลายมาก คนส่วนสวีเดนส่วนใหญ่ก็ผัดเนยเนาะ แล้วก็ทำซอส คงไม่อะไรไปมากกว่านี้ อาจจะมีพาย แล้วก็การเก็บรักษาก็ตากแห้งก็จะดี เพราะว่าตากแห้งได้ง่าย เราก็จะเก็บไว้กินนานๆนะคะ แต่ว่าต้องตัดส่วนที่ติดโคนอย่างที่พี่เขาทำอันนี้ ออกก่อนเพราะว่าส่วนโคนตรงนั้นมันกินไม่อร่อย สำหรับเห็ดตัวนี้นะคะ ก็มีคู่เหมือนด้วย เราไปดูในตำรามาเขาบอกว่ามันมีคู่เหมือนด้วย มันชื่อว่า Kruskantarell แต่เห็ดตัวนี้มันจะบางกว่า แล้วก็สีอ่อนกว่า แล้วขอบหมวกมันก็จะหยักๆมากด้วย แล้วแต่ว่าเป็นตัวที่กินได้ อีกตัวมันชื่อ Grå kantarell มันเป็นคล้ายกันเลย คล้ายกับตัวนี้ คล้ายกับเห็ดตัวนี้คือมีหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ความแตกต่างคือไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยส่วนตรงเนี้ยที่นิ้วเราจับจับมันจะไปเหมือนคันตาเลนแทนก็คือมีโอซาก็คือมีไอ้คลื่นคลื่นตรงนี้ มันจะมีเป็นคลื่นคลื่นตรงนี้แทน มันจะไม่เป็นแค่รอยย่นๆ อันนี้มันจะเป็นคลื่นคลื่นริ้วๆขึ้นมา เขาก็เลยเรียกเป็น Grå kantarell เพราะสีมันจะออก สีมันจะซีดซีดกว่า สีมันจะออกเทาๆ แล้วมีลักษณะคล้ายคันตาเลน แล้วก็สำหรับคู่เหมือนที่บอกไป Kruskantarell กับ Grå kantarell มันเป็นคู่เหมือนของ Svart trumpetsvamp สองตัวนี้กินได้ แต่เขาไม่แนะนำให้เก็บมากินเพราะว่าเป็นเห็ดที่หายากมาก เขาบอกให้ปล่อยไว้ ให้เขาปล่อยสปอร์แล้วก็สืบพันธุ์สืบลูกสืบหลานต่อไป อยู่ไปในธรรมธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับเห็ดทั้งหมดที่เราพูดถึงในวิดีโอนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูที่ทำความสะอาดไว้นะคะ นี่ ข้างใน แล้วก็ผัดอย่างนี้เลย แล้วก็หรือตากอย่างนี้เลย
ไม่ต้องล้างน้ำ ตากอย่างนี้เลย ผัดก็ผัดอย่างนี้เลย แคะไส้มันออก ไม่ให้อะไรมันคาตรงนี้ มันก็อร่อย
อันนี้ก็เป็นเห็ดที่ตัดขาแล้วนะคะ แล้วก็พี่เขาก็บอกให้แหวกออกอย่างนี้ อย่างที่ทำให้ดูไป แล้วก็เพื่อจะเอาเศษอะไรที่อยู่ตรงกลางดอกออก แล้วก็ค่อยตากหรือไปทำกินได้เลยนะคะ ไม่ต้องล้าง อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นดอกเล็กๆนะคะ มันอาจจะไม่ชัด เราก็เลยให้ดูเฉพาะดอกใหญ่ๆตรงนี้นะคะ แล้วอันนี้เป็นสภาพขาที่ตัดออกไปนะคะ เยอะมากอ่ะ คือตัดสูงมาก จะเหมือนกับว่าเราตัดเหนือรอยที่มันดำๆเข้มๆเลยอะค่ะ ที่บอกลักษณะตรงไปว่าตรงไปตรงข้างล่างเนี้ยมันจะดำเข้มๆใช่เออใช่อันนี้ที่มีหญ้าติด เนี่ย มันตัดเหนือขึ้นไปเลย ตัดสูงมาก เพราะเขาบอกว่าตรงนี้มันไม่อร่อย เนื้อมันกินไม่อร่อย ก็ตัดออก สำหรับเห็ดนี้นะคะ ถ้าใครจะตากแห้งพี่เขาแนะนำว่าให้เอาถาดมาแล้วก็ผ้าวางบนถาดแล้วก็เห็ดวาง เพราะว่าผ้ามันจะช่วยดูดความชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้เห็ดแห้งเร็วนะคะ สำหรับวันไหนที่แดดออกเขาก็จะเอาไปตากแดดค่ะ แต่ถ้าแดดไม่ออกเขาก็จะผึ่งไว้ในบ้านนะคะ จนกว่ามันจะแห้งนะคะ แต่ถ้าใครมีเครื่องอบเห็ดก็ใช้อันนั้นมันก็จะสะดวกดีอะค่ะ แต่บางทีคนสวีเดนเขาก็จะไปทำอะไรนะ เอ่อ ไปเสียบไม้เหมือนไม้ย่างอะค่ะ หรือไม่ก็ไปร้อยกับเชือก แล้วก็แขวนแขวนทำเป็นราวแขวนแขวนไว้ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้ง พอถึงเวลาก็เอามาทีละไม้หรือเอามาได้ที่ร้อยได้ทีละเส้นนะคะ เรามาเอามาทำกิน แต่ส่วนใหญ่นะคะ เห็ดที่ได้มาแล้วทำกินสดๆมันก็จะอร่อยกว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ขอแนะนำเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับ Svart trumpetsvamp ถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้วิดีโอนี้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนค่ะ ก่อนที่จะออกไปเก็บ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันเช่นเคยนะคะ จาก Yui in Lund ค่ะ สวัสดีค่ะ